เป็นศึกชิงมงนะคะ ระหว่างศิษย์พี่นะ BkAcne BB Sunscreen นะคะ กับศิษย์น้องนะคะ BK Sensi Foundation Acne BB นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนเรามาเจอกันในช่วง Battle ก็เป็นศึกชิงมงนะคะ ระหว่างศิษย์พี่นะ BkAcne BB Sunscreen นะคะ กับศิษย์น้องนะคะ BK Sensi Foundation Acne BB นะคะ ทุกคนก็ทั้งสองตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์ BK เนี่ยได้ส่งเข้าประกวดทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็เป็นสินค้าของแบรนด์ BK นั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็หน้าตาของน้องเขาก็ประมาณนี้เลยนะคะ มีขายในเซเว่นนะคะ แล้วก็แพ็กเกจเนี่ยก็แบบคล้ายกันเลยนะคะ ทุกคนอืมแตกต่างที่แบบตัวการออกแบบอะไรอย่างนี้นะคะฝากงฝาเกลียวเหมือนกันเลยนะคะ เจ้าตัวออกใหม่นะคะ ทุกคนเจ้าตัวนี้นะเขาบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไปเออคือแบบอ่อนโยนมากนะคะ เป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ทุกคนตัวใหม่นะเจ้าตัวเก่านะคะ ทุกคนจะเป็นสูตรลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวให้ดูจางลงนะคะ ทุกคนเจ้าตัวนี้นะ ทั้งสองตัวนะคะจะมีสารป้องกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกทั้งคู่เลยนะคะ ปริมาณเนี่ยสี่กรัมเหมือนกันนะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทเท่ากันนะคะ ทุกคนอืมสองตัวเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูรีวิวแน่นๆ จัดเต็มนะคะ ทุกคนสามารถไปดูคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจินจะแขวนไว้ให้นะทุกคนจินได้ทำคลิปแยกรีวิวทั้งสองตัวนี้ไว้แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยจินจะมาทำคลิปเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างใช้ทั้งสองตัวนี้เขามีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะคะ ทุกคนเออประมาณไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ BB ของเขากันก่อนนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะอันนี้จะเป็น BB Sunscreen ตัวก่อนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะทุกคนจะเห็นว่าสีเนี่ยจะสว่างกว่าตัวเก่านะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยจะให้อารมณ์เหมือนแบบแป้งนะคะ ทุกคนอืมส่วนตัวเก่าเนี่ยจะให้เนื้อสัมผัสที่แบบอารมณ์แบบว่าหนืดหนืดนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัวใหม่นะคะจะอพอแห้งเนี่ยก็จะแบบให้ความ matte แล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้งนะคะ ทุกคนทาแล้วเนี่ยไม่ต้องทาแป้งทับก็ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาลงกันที่หน้าบ้างนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ กลับไปเจอกันหน้าสดก่อนนะคะ ทุกคน ไป โอเคค่ะ ทุกคนก็กลับมาเจอกันในหน้าสดกันก่อนนะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่า <laughs> สิวเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เวลาลงบนหน้าแล้วนะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ข้างนี้นะคะ ทุกคนจินจะทาเป็นเจ้า BB Sunscreen แล้วกันนะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็อีกข้างนึงนะคะ ทุกคนจินจะทาเป็นอ่ารองพื้น BB แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะทุกคนจินจะขอเริ่มอ่าจาก BB Sunscreen เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้จะเป็นผิวหน้าหลังจากที่ลงเจ้า BB Sunscreen ไปนะคะทุกคนนี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวอีกข้างจะเป็นอ่ารองพื้น BB นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้ก็คือผิวหน้าที่หลังจากได้ลงทั้งสองตัวไปแล้วนะคะอ่าอันนี้จะเป็น BB Sunscreen ตัวเก่านะคะส่วนอันนี้จะเป็นรองพื้น BB ตัวใหม่เนาะทุกคนก็หลังจากที่ลงไปแล้วนะคะพี่รู้สึกว่าข้างนี้แบบ BB Sunscreen อ่ะจะเหมาะกับสีผิวของจีนมากกว่านะคะส่วนข้างนี้มันจะดูแบบลอยๆนิดนึงนะคะทุกคนแบบเทาๆนิดนึงนะเออก็ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็เรื่องของการปกปิดนะคะทุกคนจีนคิดว่าตัวเก่าเนี่ยสามารถปกปิดได้ดีกว่านิดนึงนะคะทุกคนสามารถลงเพิ่มไปเพื่อแบบปกปิดรอยดงรอยดำนะคะทุกคนส่วนข้างนี้เนี่ยจินลองลงเพิ่มไปแล้วนะแต่ว่าพอแบบเกลี่ยไปเกลี่ยมาเอาหายจ้า <laughs> ความปกปิดแบบระยะที่ว่าอาก็พอไปได้นะคะทุกคนอ่ะแล้วก็เรื่องของการเกลี่ยนะคะทุกคนจินคิดว่าตัวใหม่เนี่ยสามารถเกลี่ยง่ายกว่าตัวเก่านะคะสามารถใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะสบายๆเลยส่วนตัวเก่าเนี่ยจินแบบ มันหนืดอะทุกคนเอออารมณ์แบบหนืดๆอะไรเงี้ยมันต้องใช้ฟองน้ำอะเออตัวนี้นะคะทุกคนแต่ว่าใช้มือเนี่ยมันจะให้ texture ที่แบบหนาขึ้นนิดนึงนะคะทุกคนถ้าใครแบบอยากได้บางๆเนี่ยก็แนะนำให้ไปใช้ฟองน้ำนะคะก็หลังจากที่ลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคนเจ้าตัวนี้เนี่ยจะให้แบบว่าเนื้อเป็นแป้งๆนะคะทุกคนส่วนข้างนี้ BB Sunscreen เนี่ยจะแบบมีความเหนอะๆนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่นะเออนะแต่ว่าตัวนี้จะแห้งกว่าแล้วก็จะ matte เป็นแป้งมากกว่าถ้าใครที่แบบอ้าแค่นี้จบอะไรเงี้ยก็สามารถไปแบบนี้ได้เลยนะทุกคนคือแบบไม่ต้องลงแป้งก็ได้นะข้างนี้นะลองรองพื้น BB เนี่ยแต่ว่าข้างนี้นะคะทุกคนจีนแนะนำให้ลงแป้งฝุ่นเพิ่มไปด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ลงเนี่ยจินคิดว่าฝุ่นเฟินอะไร เข้าหน้าแน่นอนจ้าแบบเหมือนอะไรที่ดักแมงวันอะทุกคนที่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยทุกคนเอออันนี้ก็แบบจินก็จะทาแป้งฝุ่นโปร่งแสงไปนิดนึงนะคะทุกคนอ่าก็ประมาณนี้นะคะก็วันนี้นะคะทุกคนจินจะมาทดสอบการติดทนการคุมมันนะคะของน้องทั้งสองตัวนี้เนอะว่าเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีตอนสรุปผลนะคะทุกคนไปค่ะไปค่ะ
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาทั้งหมด สิบ ชั่วโมงแล้วนะ ที่จินได้ทดสอบเจ้า BB ทั้งสองตัวนี้นะคะ ทุกคนระหว่างวันนะคะ จินได้มีการซับเหงื่อไปทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่มีการซับความมันเลยนะคะ ก็ที่ซับเหงื่อนะทุกคนเอ่อเจ้า BB สองตัวเนี้ยก็มีการหลุดติดตามกระดาษทิชชู่ติดกระดาษทิชชู่มาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ้า BB Sunscreen ตัวเก่าเนี่ยหลุดติดมากกว่าตัวใหม่นิดนึงนะคะ ทุกคนคือตัวใหม่อ่ะแทบจะไม่ติดกระดาษทิชชู่เลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจินจะมาซับความมันให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีการคุมมันได้ดีขนาดไหนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทั้งสองตัวนี้เป็นยังไงเนาะทุกคนก็เริ่มจากเนื้อ BB กันเลยนะคะ คือเนื้อ BB เนี่ยเจ้าตัวใหม่นะคะรองพื้น BB เนี่ยเกลี่ยง่ายกว่านะคะ แล้วก็เนื้อ BB จะออกไปทางแป้งนะคะ ทุกคนส่วนเจ้าตัว BB Sunscreen นะคะ ก็จะออกไปทางเนื้อครีมครีมหนืดๆหน่อยนะคะ ทุกคนเออนะแล้วก็สีของ BB นะคะ คนผิวคล้ำนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองสีเลยนะ สามารถใช้ทั้งสองสองอย่างได้เลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเจ้ารองพื้น BB เนี่ยจะออกให้ความแบบสว่างกว่านิดนึงนะคะ แบบเวลาทาไปตอนแรกๆอ่ะจะรู้สึกว่าวอกนิดนึงเออวอกเทาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนานๆไปสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยน้องจะแบบว่าสี drop ลงนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็สีของ BB Sunscreen นะคะ จะออกไปสีเหลืองจะสีโทนเหลืองนะคะ ทุกคนคือแบบก็รู้สึกว่ามันเข้ากับสีผิวเรามากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าให้จินเลือกสีสองสีนี้นะจินเลือกเอ่อ BB Sunscreen ตัวเก่านะคะ เพราะว่าสีมันโอเคกับผิวจินมากกว่านะคะ ทุกคนแล้วก็เรื่องการคุมความมันนะคะ ทุกคนเจ้ารองพื้น BB เนี่ยสามารถคุมความมันได้ดีกว่าเจ้ารองพื้น sunscreen ตัวเก่านะคะ ทุกคนเรื่องการคุมความมันเนาะแต่ว่าแบบก็นิดนึงนะคะ ทุกคนไม่แตกต่างอะไรกันมากนะ ก็โอเคสูสีนะคะ ทุกคนเรื่องของการติดทนนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยยังติดทนอยู่บนหน้าอยู่นะคะ ทุกคนคือแบบสูสีกันมากไม่มีใครยอมใครนะคะ ทุกคนก็เจ้าสองตัวนี้เนี่ยจะหลุดนะคะ บริเวณ T-zone นะคะ หน้าผากนะคะ ทุกคนแล้วก็จมูกนะจมูกเนี่ยไปเร็วกว่าใครเลยทั้งสองตัวเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใต้คางเนาะตอนนี้ใต้คางเนี่ยจริงก็รู้สึกว่ามันยังมีอยู่นิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ว่าหน้าผากเนี่ยเจ้ารองพื้น BB เนี่ยยังเห็นอยู่เห็นไหมทุกคนมันยังแบบดีสีขาวๆเห็นอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ยังแบบมีนะคะ ทุกคนแต่ว่าสีมันจะแตกต่างกันนะ คือตัวนี้จะให้ความสว่างอยู่เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ข้างแก้มนะคะ คือยังติดอยู่เลยนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ทุกคน ข้างแก้มคือยังมีอยู่ปกติเลยนะคะ ทุกคนก็สรุปโดยรวมเลยนะคะ เจ้าสองตัวนี้นะคะ ไม่มีใครยอมใครนะ ทุกคนก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบแบบผิวฉ่ำ glow นะคะ ก็จินก็แนะนำเป็นรองพื้น BB นะคะ ทุกคนแล้วก็ใครที่ชอบแบบผิว matte หน่อยนะ ทุกคนก็ใช้เป็นอ่า BB Sunscreen ตัวเก่าไปนะคะ ทุกคนคือแบบว่าสองตัวนี้ก็โอเคสูสีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบการคุมมันเนาะทุกคนก็แนะนำเป็นรองพื้น BB นะคะ เพราะว่าเจ้ารองพื้น BB เนี่ยสามารถคุมมันได้ดีกว่านิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ไม่ต่างอะไรกันมากนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่การตัดสินใจเนาะว่าใครเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ ทุกคนถ้าจินตัดสินใจนะ ถ้าเอาแบบให้เทียบกับสีผิวตัวเองนะ ก็ถ้าโดยส่วนตัวเลยก็ยังชอบ BB Sunscreen ตัวเก่าอยู่นะคะ เรื่องของสีเนาะทุกคน เออก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงก็มารีวิวกันนะคะ ทุกคนใต้คลิปนี้เลยนะ จินรอรีวิวทุกคนอยู่นะคะ ก็คลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนถึงนาทีนี้เลยนะคะ ก็จินก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนคลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย